สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาเด็กๆมาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ ที่สวนน้ำรามายณะนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการซื้อบัตรก่อนนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังดูแผนที่กันนะคะ ว่าจะไปโซนไหนกันดีนะคะ จะมีทั้งโซนเด็กเล็กนะคะ แล้วก็โซนเด็กโตนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เล่นได้ด้วย พอไปถึงนะคะ ซื้อบัตรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ
แล้วเขาก็จะเขียนน้ำหนักเราไว้ที่สายรัดข้อมือนะคะ เพราะว่าบางเครื่องเล่นเนี่ยอย่างเช่นว่าเล่น 3 คนก็ต้องห้ามเกิน 200 กิโลเขาก็เลยต้องชั่งน้ำหนักก่อนนั่นเองค่ะ พอเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเจอกับตุ๊กตานะคะ มาคอยต้อนรับพวกเราอยู่นะคะ
จับไม้จับมือทักทายกันไปนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ ส่วนน้องยูกินะคะขี้เกียจเดินแล้วค่ะ ตอนนี้ขับตุกๆไปแล้วค่ะ เราก็กำลังจะเดินเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บสัมภาระของเรานะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำนะคะ เตรียมตัวเล่นเครื่องเล่นในสวนน้ำรามายณะเลยนะคะ ยูกิก็ยังไม่วายนะคะ เห็นอะไรก็แวะอีกเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นไปกระโดดสักที2ทีนะคะ แล้วก็ลงแล้วค่ะ พอลงจากแทมโพลีนนะคะ น้องก็วิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เดินไม่เป็นเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเหมือนว่าเราอยู่ทะเลเลยนะคะ ก็จะมีเตียงผ้าใบให้นั่งชิลๆนะคะ แต่เป็นทะเลน้ำจืดนะคะ ไม่ต้องกลัวแสบตาเลยค่ะ พอเดินมาถึงที่พักนะคะกะว่าจะนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ยังไม่ทันได้หายเหนื่อยเลยค่ะ วุ่นวายชุลมุนไปหมดนะคะ พอได้เห็นเครื่องเล่นนะคะ ตื่นเต้นกันมากกว่าเก่าอีกนะคะ รีบเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลยค่ะ แล้ววิ่งไปเล่นเครื่องเล่นที่ใกล้ที่สุดเลยนะคะ พี่ยากิก็ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์นะคะ แบบว่าไม่กลัวอะไรเลยนะคะ ลงมาก็บอกว่าสนุกมากนะคะ แล้วก็ยังวนขึ้นมาอีกนะคะ ประมาณ 3 รอบได้นะคะ แบบชิลมากเลย ทุกคนที่ขึ้นไปสไลเดอร์นะคะ ไม่มีใครส่งเสียงกรี๊ดกันเลยนะคะ ไม่มีใครกลัวกันเลยนะคะ แม่ก็เลยต้องขึ้นไปโชว์ให้ลูกดูนะคะ ว่าเวลาเล่นสไลเดอร์เนี่ยเราต้องกรี๊ดยังไงนะคะ ดูจากข้างล่างนะคะ ก็แบบว่าก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ สบายมากนะคะ พอขึ้นไปข้างบนเท่านั้นแหละค่ะ โอ้โห อยากเดินลงบันไดเลยทีเดียวนะคะ น้องยูกิรออยู่ข้างล่างนะคะ ยังถามเลยว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมแม่ยังไม่ลง ความเป็นห่วงแม่นะคะ ตะโกนเรียกแม่ใหญ่เลยนะคะ แม่ก็ไปยืนสวดมนต์นะคะ กั้นใจลงมานะคะ ด้วยเสียงกรีดร้องที่โหยหวนและทรมานค่ะ ลูกก็ยังกล้าถามอีกนะคะว่าสนุกไหม ก็ผ่านไปนะคะกับเครื่องเล่นชิ้นแรกนะคะ คนอื่นเขาก็เล่นกันคนละ2รอบ3รอบนะคะ แต่แม่เล่นรอบเดียวพอนะคะ แล้วก็ขอมาทำใจนะคะกับสระน้ำวนก่อนนะคะ มาแบบว่าผ่อนคลายก่อนเมื่อกี้โหเครียดมากเลยนะคะ ลงมาได้นี่แบบว่ารู้สึกอยากกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าถ้ายังอยู่ต่อเนี่ยจะต้องโดนชวนไปเล่นอะไรอีกแน่เลยนะคะ แล้วถ้าไม่เล่นนะคะก็ไม่ได้นะคะ เราเป็นผู้ใหญ่นะคะ เราจะต้องทำให้เด็กมันดูนะคะ หรือทำให้เด็กมันขำก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เราก็พาเด็กๆมาปีนตะข่ายก่อนนะคะ เห็นเหมือนแบบว่าง่ายๆนะคะ แต่ความจริงยากมากเลยเพราะว่ามันต้องใช้แรงมือแรงขานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังไปต่อไม่ไหวนะคะ ขอทำใจก่อนนะคะ กับของเล่นเด็กนะคะ เราก็กะว่าจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์นะคะ กับลูกคันนี้เสร็จขึ้นไปได้แป๊บเดียวค่ะ คนดูแลนะคะ เป่านกหวีดปี๊ดบอกให้ลงมานะคะ เขามีไว้ให้เด็กเล่นนะคะ ผู้ใหญ่เล่นไม่ได้จ้า มาที่เครื่องเล่นถัดไปนะคะ โอ้โห เสียวไส้เสียวท้องกันเลยทีเดียวนะคะ เราก็ทำใจดีสู้เสือนะคะ เดินไปถึงบันไดนะคะ แล้วก็โบกมือ bye bye นะคะ ส่งตัวแทนขึ้นไปเลยค่ะ เล่นไม่ไหวจริงๆค่ะ ไม่ได้กลัวนะคะ แต่แค่ไม่กล้าเท่านั้นเองค่ะ มาที่เครื่องเล่นถัดไปนะคะ เครื่องเล่นอันนี้นะคะ พนักงานบอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวน้อยที่สุดในสวนน้ำแล้วนะคะ เราก็เลยต้องจัดไปนะคะ เขาพูดถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าเราลงบันไดเนี่ยต้องอายลูกอายหลานกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็มาอยู่ในปาร์ตี้โฟมกันนะคะ
รอตั้งแต่เขายังไม่ปล่อยโฟมเลยนะคะ จนเขาปล่อยโฟมออกมา พี่ยากิก็แบบว่าตื่นเต้นมากชอบมากนะคะ ฟองโฟมก็แบบว่าจะนุ่มๆหน่อยนะคะ ก็เล่นกันแบบว่าป้ายกันไปป้ายกันมา แต่ว่าไม่แสบตานะคะ เล่นได้แบบว่าชิลมากเลย ใครอยากจะสั่งเครื่องดื่มอะไรมากินในนี้ก็ได้นะคะ เขาก็จะสแกนจากสายรัดข้อมือเรานะคะ แต่สายรัดข้อมือนี้เราต้องเติมเงินไว้แล้วนะคะ ความจริงวันนี้นะคะ เด็กๆก็เล่นกันเกือบครบทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปอัดคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องโดนชวนเล่นอีกนะคะ ก็ไม่อยากเล่นแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวจริงๆค่ะ เล่นได้แค่ไม่กี่อย่างเอง น้องยูกินะคะ ก็เล่นเครื่องเล่นได้น้อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ค่ะ นี่น้องยูกิก็พาแม่นะคะ มาโต้คลื่นทะเลน้ำจืดนะคะ นี้ไม่ต้องกลัวแสบตาเลยนะคะ โต้คลื่นกันแบบว่า สนุกสนุกสนุกเขานะคะ ไม่ใช่สนุกแม่นะคะ
แม่ก็ไม่อยากจะเล่นแล้วนะคะ แต่น้องยูกิบอกว่าเอาอีกเอาอีกนะคะ สนุกคนเดียวไม่พอนะคะ ต้องเอาแม่ไปทรมานด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่ากล้องเนี่ยกล้องมาแล้วหน้าแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเล่นเลยนะคะ โดนลูกบังคับนะคะ แต่ก็เล่นไปตามลูกนะคะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะ ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะคะ เหนื่อยกรี๊ดอย่างเดียวเลยค่ะ
พอลูกหยุดเล่นนะคะ นึกว่าจะได้พักเหนื่อย ต้องไปหาซื้อของมาให้กินอีกนะคะ ด้วยความที่หิวมากไม่นั่งกินแล้วค่ะ กลับบ้านดีกว่า บ๊ายบาย